เจออีกแล้ว ใช่ไหม แหวกดูก็รู้ครับ โอ้โหย ไม่เล็กว่ะ แต่ไปไหนไม่รู้ นี่ห่างเจอห่างเลย
อุ้ยเจอแล้ว
มันไปไหนวะ
ทางนู้น
ฮะ
ทางนู้น
เดี๋ยวขุดดักเลยป่ะ
อุ้ย
อุ้ย นี่นะมันน่าจะมานี่เดี๋ยวขุดดักก่อน มีไหม อุ้ย มีปะ
ยัง
ไม่มีอะ
ยังไม่โผล่บ๊อบบ๊อบแล้ว
บล็อกบล็อกนะ
อืม
เจอรูเลยวะ
มีปะ
รูเนี่ย
ลึกจัง
ที่ย้อนลงมา
ยังไม่ย้อน
คุณดักหน้าเลยอะ
แหวกตรงกลางออกมาเลย อาจจะอยู่ระหว่าง
โหไหม เฮ้ย
ยัง
ดังอุกอุกอุกเลยอะ
เออ รออยู่เนี่ย
อื้อหือ
มีไหม
โดดหัวแล้วนะ
ยังไม่ออกมาตรงนี้เลย
เฮ้ย
บ๊อบบ๊อบอะ
อุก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  อื้อหือ มาต่อกัน ทีโทรศัพท์มันร้อนจัดตัดไปครับ เดี๋ยว ไปไหนแล้ว มันลงไปไหนแล้ว
มันไปไหนหรอกมันต้องอยู่
นี่มันลงมานี่ป่ะ ติดดินได้แต่ ให้มันมาจบรูเดียวกันวะ
มีทางออกอื่นไง
เอ้ยหายไปไหนอะ
<laughs> ล้วงดินออกมาเลย
มันลงนี่แน่เลย
กล้องจับไม่ถูกแล้ว
อืม นั่นไงโถูกเฮ้ยมีแยก
มาไหมมีไหมมีไหม
แยกไม่บอกกัน เราขุดตามตั้งนาน เดี๋ยวน่าจะมานี่แหละ เตรียมเครื่องพูดเลย ครับ ผู้ไหนผู้ไหน
ใช่ไหมใช่ไหม
นี่คนแบบนี้แหละ โอ้ยโอ้โหแล้ว นี่ไงข้างเลยโผล่หน่อยวะ รูตันเนี่ย เรื่องเนี่ยไปครับไปครับไปโผล่นี้ครับ ไป เอาวกไปนู่นอีกโอ้
รอข้างหน้าเนี่ยไม่มาเลย
ฮะ ตันแล้วตันแล้ว
ลึกไหม
ลึกเหมือนกันไม่ลึกเท่าไหร่ มันดำลงเดียวเลยวะ
ลงเดี๋ยวไหม
เลือก
ไม่โผล่ครับ
มันดึงลงเว้ย ไงเจอแล้ว เรื่องเลยนี่ เรื่องอ๋อเรื่องนี้ อ่ะ
ค้างแล้วเหรอ
ตันแล้วตันแล้ว ไปไหนไม่ได้แล้ว หรือเปล่า ยังไปอยู่นี่วะ ออกมาลูก
นี่ไงนี่ไงหยิบหางออกมาเลย
ลื่นเลย เข้ามา
เปิดประตูให้น้องเลย
โอ้โหดินโคตรโคตรเก่ง
มันไปไม่ได้แล้วเราก็จะ
เออมันตันแล้ว ตันแล้วขึ้นมาขึ้นมา ขึ้นมา เน่
ไปต่อจะไปต่อ
โอ้โห ขึ้นมาเร็ว
ไม่ยอม
เดี๋ยวโคตรแข็งอะดินอะ
ดูดิลึกไหม
หรือครับ ออกมา ไม่ยอม มันไม่ยอมเว้ย มันไม่ยอม ออกมา ออกมาที่ลูก โอ้โห มันลื่นว่ะ ดึงไม่ขึ้น นี่โคตรเดียวเลย
เจาะเข้าไปอีก
ฮะ
ต้องเจาะเข้าไปอีก
กดเจาะตามเข้าไปอีก เดี๋ยวงั้นต้องเสร็จแล้วครับตัวเนี้ย บอกกันเลย
ออกไหม
ฮะ
ออกไหม
เดี๋ยว อื้อหือดินแบบโคตรเหนียวอ่ะ ปั้นลูกกระสุนได้เลยอะ
อีกนิดอีกนิด
มัน ฮะ
อีกนิดออกแล้ว
มันหัวปักไปไหนวะ
จะช่วยไหม
มาขึ้นมา แหมถ้ามีเบ็ดเกี่ยวห่างก็ดีนะ เดี๋ยว ขึ้นมา โคตรลึกอะ แล้วก็เสร็จแล้วไปไหนไม่ได้แล้ว แต่เรายังเอามันไม่ได้ เดี๋ยวขอดินแห้งๆหน่อย มา ใช้วิธีมานะ สมลกโต
ครึ่งตัวแล้วนะเนี่ย
เฮ้ยมันออกมาแล้ววะ
เราปล่อยกันดูหน่อย
ปั๊บ
ก็ยังไม่ได้
เลื่อนเดิน มา อ่ะ เอ้ย ลื่น เอ้ย
ออกมา
ไม่ออกวะ เอาดินแห้งไว้หน่อย ได้แล้วได้แล้ว
ออกมา
เอ้ย
อ่ะ
เอ้ย
ดึงเข้า
เอ้ยโอ้มันจะฆ่าตัวนะ
โอ้ยระวัง
ฮะ เอาค่อยๆมา ปั๊บ มาแล้ว มาแล้ว
โอ
โอ้โห้ นี่ครับ
เหลืองอ่อยเลย
หมดแล้ว หนึ่งตัว
ไหนไหน
สวยๆ เฮ้ยรุ่นเดียวกันเลยวะ